Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นทุกคนด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะ เราก็ได้มาเล่นกิจกรรม Champion Pass นะครับผม ก็เออผมก็เก็บพาสทั้งหมด สามสิบ นะครับ เรียบร้อยแล้วก็เติมเอาแพ็คเขาเรียกว่าแพ็ค special หรือเปล่านะ เป็น special reward นะครับ ผมก็รับมาเรียบร้อย แล้วก็วันนี้เราได้เอ่อ Champion Spin มานะครับนะก็เดี๋ยวมาสุ่มลุ้นของกันดีกว่านะไปกันเลย มาไหมมาไหมผมไม่รู้ว่าอะไรดีสุดนะในเนี้ยนะอะไรอ่ะ มันจะเป็นโค้ดฝึกฝนเลเวลห้าดาวนะครับ ไปต่อไปต่อ ผมไม่รู้ว่าอะไรดีสุดนะในเนี้ยเป็นการ์ด top ร้อยสามนะครับเอ้ยไม่กดผิด <laughs> โอ้โห คนละปุ่มเลยหน้าตาของนะครับในกิจกรรมของ Champion Pass ยี่สิบสี่ นะครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็มี เออเขาเรียกว่ากล่องจากการเติมเชลนะครับแลกเชลนั่นเองนะ ก็กล่องอยู่ไหนนะกล่องอยู่ไหนเนี่ย นี่นะครับกล่อง เป็นกล่องบอลโลกนะครับ ก็จะมีเนี่ย ผมเติมไปสามร้อยก็ได้สามกล่องนะครับ โอเคก็รับหมด อาจจะนานนิดนึงเพราะว่าของเยอะมากนะครับ โอเคได้ เอส วี พี มาด้วย มา เออ เดี๋ยวเรามาสุ่มการ์ดกันก่อนดีกว่า การ์ดมันเยอะจัดเลยแต่ผมขอ นี่ก่อนละกัน โอเค เออ เดี๋ยวเอาใบที่มันอ่าแบบดูเหมือนว่าจะได้น้อยไปก่อนแล้วกัน ดูเหมือนว่าจะแบบจะไม่ walk out อะไรเงี้ยนะ อืมผมก็ไม่ค่อยได้เปิดการ์ดด้วยสิเดี๋ยวนี้ ใครวะเนี่ย ไม่ค่อยได้เปิดการ์ดเลยนะ ก็อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้บวกสองบวกห้านะ stat เก้าสิบเจ็ดขึ้น อยากได้แบบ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 ไหนดี ว้าวตกใจหมดเลย นึกว่าวิ่ง เอออันนี้มันดีหรือเปล่าอ่ะยี่สิบสองแล้วเอ้ยอันนี้ปีใหม่นี่ยี่สิบสองไอพรีเมียมหรือเปล่า ราคาก็ โอ้ยฮาแลนด์ฮาแลนด์ฮาแลนด์น่าจะแพงสุดนะครับ ประมาณเกือบ สองพัน เอ็ม ไปครับผม top ร้อยยังไง ยังไงครับ ยังไง ฟรึบเนมาครับ โอ้ มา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 ต่อกันเลย อันนี้ top ร้อยไม่ใช่ top ไม่ใช่ top ร้อยสิ stat หนึ่งร้อยขึ้น ผมก็เบอร์นะนี้เก้าสิบเจ็ด เด็กซ์เลอร์ เออมีอะไรบ้างอะ เอาพวกนี้เลยแล้วกันเนี่ย หนึ่งร้อยขึ้นนะครับบวกหนึ่งหรือบวกสาม แล้วก็ อืม อันนี้อะไรอะ สปอตไลท์ เอ้ย มันไม่มันไม่เคยเปิดการ์ดนี้นะเป็นกาลาเกอร์นะครับ ก็ อันนี้ต่อเลย อาคิมซีเย็ก เอ่อ อันนี้ก่อน บวกห้าต้องวิ่งแล้วมั้งเนี่ยต้องออกแล้ว ต้องออกแล้วมั้ง อุ้ยเป็น อ่านชื่อจำชื่อไม่ได้แต่ผมรู้จัก เป็นบวกห้านะครับเมื่อกี้ อันนี้บวก หนึ่งถึงบวกห้านะ ยังไงยังไงยังไง โอ้ดิบาร่าบวกหนึ่ง ต่อต่อต่อกันเลยต่อกันเลย บวกห้าต้องออกแล้วมั้งเนี่ย ใครวะเนี่ยเซลิกบวกห้า แต่ละคนนี่ไม่รู้จักสักกับคนหนึ่งเลย เปิดไปนี้ต่อแล้วกันเมื่อกี้เปิด top ร้อยไปละ โรนลโดฮาแลนด์อะไรเงี้ยนะ ฟาบินโยอ่ะ ขอฮาแลนด์เลยฟาบินโย อันนี้บวกแปดเลยเหรอโอ้ในการบวกแปดแต่รูปไม่มานะ เออปีไหนต่อดีนะเป็นตำนานไหม เผื่อตำนานวิ่งอะไรเงี้ยนะกดเลขหนึ่ง ไปครับจังหวะนี้ยังไง ตำนานมาไหม เวอร์ปะเนี่ยว้าลาฟินยา นึกว่าจะออกสักหน่อย บวกหนึ่งหรือบวกสาม ใครครับเนี่ยแต่ละคนนี่ผมไม่รู้จักเลยนะ อันนี้บวกหนึ่งเอ้ยบวกสองบวกสี่นะ เปิดมา มาด้วย ยังไง โควาสิตว่า สี่ร้อยเอ็ม เออนี่ต่อเลย ค่อนข้างเยอะนะครับหรือมันอาจจะมีน้อยแต่ผมเปิดนานไปหน่อยนะ เฮ้ย คามาล่าบวกสี่ เออ stat ร้อยสี่ไหม ร้อยสี่ขึ้น ไม่มีรูปการ์ดด้วยการ์ดล่องหนปะเนี่ย แล้วมายังไง โกเดสกิลเดสเกลเดสสักอย่างหนึ่งอะ เออร้อยสี่ต่อเลย แอล เอ็น ยังไงครับจังหวะนี้อีอีอีปาร์คจีซอง แต่หนึ่งร้อยห้า มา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  การนี้น่าจะดีนะ ทำไมมันไม่มีตัววิ่งสักตัวเลยอะ โอบาโลเตลลี่ ก็แบบตัววิ่งไม่มีเลยอะแบบวิ่งอย่างไรเงี้ยวิ่งอะวิ่งเป็นไหมอะอันนี้มาดริดนะเนี่ย มายังไง ยังไงครับ จังหวะนี้ โว้วใครวะเนี่ยนายโชเฟอร์นันเดส มันคุ้มปะเนี่ย ผมไม่รู้นะว่า rate มันนับยังไงว่าคุ้มไม่คุ้มเพราะว่าผมก็ไม่ได้เติมนานมากเลย ลิสเจม มารัวๆเลยครับรัวๆเลยครับ ยังไง ซากาซากา ชื่ออะไรนะซากาเรีย อันนี้ต่อนี้ต่อนี้ต่อ มา บอกสี่มาขั้น โอ้ยบอกสี่ไม่มาบอกสองมาแทนว่ะ เออท็อปสามสิบเลย ลิงฮาแลนด์โอ้โหหมื่นสี่เลยเหรอเวอร์นะ คือแบบ ต้องมาอะไรฮาแลนด์นะ จริง ฮาแลนด์ต้องมาแล้ว โอ้ยเบลลิงแฮม จุดเบลลิงแฮม ต่อไปมีอะไรบ้างอ่ะ ร้อยห้าร้อยห้าร้อยห้า จังหวะนี้ครับเอลิงฮาแลนด์ครับ โอ้ดานจูมา เออปีบอลโลก่อนละกัน จัดเก้าสิบห้าครับ เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก ริวาจ้าใครวะเนี่ย เออสตัด กัดออ กัดออนี่น่าจะรวมรวมทั้งหมดนะ ฮอสเซลนี่ใครวะเนี่ย โอ้แต่ละคนที่ไม่รู้จักซักกับคนหนึ่งเลยนะ ซังเลียฟิโก้ นี่อาร์เจนตินานะนี่พอรู้จักนิดหน่อย เออ ร้อยสองก่อน ยังไงมาด้วยมาด้วยโอ้โหใครวะเนี่ยหลุยซินวา บวกสี่นะ กดตัวเลขหนึ่งครั้งนับสาม สองหนึ่ง มาหรือเปล่าบวกห้าสักคนหนึ่งก็ได้นะ ว้าว โอ้ยตัวเดิมเลยนี่หว่าแต่คนละปีกัน เดเวสหรือเปล่าเดวิดเดเวสเดวอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เออมี top การ์ดนี้การการนี้แล้วนี่บวกหกบวกแปด ไปครับ คือมันต้องมาแล้วบวกแปดสักตัวหนึ่งอ่ะแบบไม้ชื่นใจอะไรเงี้ยนะอยากเห็นบ้างอ่ะ โอ้กวาดาโดบวกหก อะไรวะเนี่ย บวกเจ็ดบวกแปดบวกบวกเฉยเลย มายังไง บวกแปดมาไหม มาไหม มาไหม ดันเต้ ดันเต้นี่เห็นคนเปิดได้บ่อยมากเลย อันนี้เป็น บี เอ็ม ซี แล้วก็ วี ที อาร์ แอล เอช นะครับ สัตว์เก้าสิบสี่ขึ้นบวกแปดกันเลยทีเดียว ผมไม่รู้ว่าใครแพงสุดนะ แล้วก็ไม่ได้หวังอะไรมากด้วย นั่นไง <laughs> โอกาซากิ ไม่ได้หวังอะไรมากด้วยนะครับ เออ มันมีอะไรอีกไหมอ่ะ ก็น่าจะหมดแล้วนะครับ กับการเปิดการ์ดจากกิจกรรมแล้วก็มีพวกไอเทมตังเลยนะ อีกตั้งหลายบาทเลยนะ สองพัน เอ็ม พัน เอ็ม เอ้ย แปดร้อย สี่ร้อย สองร้อย ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปิดการ์ดในวันนี้ก็นะ ผมไม่รู้ว่ามันคุ้มมันดูยังไง ผมดูไม่เป็นว่าผมไม่ได้เติมนาน ผมไม่ได้ได้ ไม่รู้เลยว่ามันนับกันยังไง นี่สองร้อยห้าสิบเองเหรอ มันเต็มสามพันแล้วน่ะ นี้สองพันเหรอ สูงสุดสองพันเหรอ เจ็ดร้อย เออ มีปะเนี่ย เอ้ยเอ้ย เห็นห้าร้อยอยู่นะ มาไหมห้าพัน เอ็ม ห้า โอ้ เกินไป น่าจะหมดแล้วนะครับ ก็เหลือการ์ดใบนี้การ์ดเช่านะ ดูดีการ์ดเช่ามันจะของดีหรือเปล่า โอ้ใครวะเนี่ย แต่ละคนไม่รู้จักสักกับคนหนึ่งเลย โอ้ย ตัวเดิมเลยนะ โอเคนะครับ ก็นักเตะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ สี่พัน เอ็ม ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน รวมๆแล้วก็ตีได้กับ สองหมื่นได้นะ ถ้ารวมถ้าไม่ถึง สองหมื่นสิประมาณหมื่น หมื่นห้านะ ถ้ารวมเงินกับรวมพวกนักเตะนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> สำหรับการมาลองสุ่มเปิดการ์ดดูแล้วก็แลกเชลแล้วก็ไอกิจกรรมอะไรนะ Champion Pass ยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะหมดเขตอีกสองวันเท่านั้นนะ ใครที่ยังไม่ได้เล่นก็ทันอยู่ ทันอยู่นะ ทันอยู่ ทันอยู่นะ แต่ต้องรีบปั่นหน่อยนะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้สำหรับการเปิดการ์ดครั้งแรกในการเอามาลงใน YouTube เลยเพราะไม่เคยเปิดแล้วก็มาลงเลยนะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมบังวาขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย